เกือบ200,000ถ้าได้1 ล้านวิวเนี่ย
อ้าวเอาละ
จะขอให้เป็นไปได้
อ๋อแฟนๆ
เอาละ
เอาแค่
เร็ว
มีอัดฉีดแล้วมีอัดฉีดแล้วครบ1 ล้านวิวพี่จ่อยจะทำอะไรครับ
ก็ทางทีมงานยุ้งข้าวเลยขอบอกว่า ถ้าได้1 ล้านวิวเนี่ยก็จะทำ MV เป็นรูปเป็นร่างเลยเป็นเรื่องเป็นราวมี
อืม
เป็นเรื่องเป็นเส้นเรื่องเป็น
คนแสดง
เอ้า
ทำดีเลย
story
แล้ว MV ที่เขาที่ดูกันอยู่ตอนเนี้ย
คือน้องกอตอนนี้มันเป็นเขาเรียกอะไรนะ
ครับ
ไอเป็นมีตัวจ่อยคนเดียวเขาเรียกยังไม่ค่อยเป็นชัดเจน
เออเป็น อืมยังไม่ได้เป็นเส้นเรื่องยังไม่ได้มี story ยังไม่มีตัวละครอื่นๆเข้ามา
เออ ยังไม่ได้มีเรื่องราว
ถ้า
ให้ถึงล้านเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมีนางเอกมีพระเอก
อืม อืม อืม
ขอจองเป็นแม่พระเอกได้ไหม
ได้เลยครับ <laughs> เพราะว่า
นึกว่าเป็นคนสับสวิตช์กด
คือ
เป็น
เปิดรถน้ำอยู่
คนดำเว้ยเป็นคนดำ
เออไม่รู้ก็ให้ไปลองซะ
โอเคฉากหนึ่งก็ยังดีวะ
เพราะว่าถ้า MV มันนั่นเนี่ยคนก็จะเข้าไปดูแล้วจะชอบใช่ไหม
เออ
ใช่ใช่ใช่
บางคน เข้าไปฟังเพลงแล้วก็ไปชอบ MV ด้วยเลยอย่างเงี้ย
ใช
อืม่
มันก็เพิ่มยอดวิวด้วยเฮ้ย MV น่าติดตาม
อืม
มันก็เลยกลายว่าดูทั้ง MV ดูทั้งเพลงชอบไปเลย
อืม
อืม
ไอ้นี่เรายังไม่มีเนื้อเรื่องไม่มี
อ
อืม
MV
ื
ให้แฟนๆได้
ม
ชมได้ชื่นชอบอะไรครับ
อืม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 แต่ขนาดไม่มีเนื้อเรื่องนี่เราก็ยังถ่ายทำกันแบบสาหัสสากรรจ์กันเลยทีเดียว
โอ้โหเรียกว่าวันนั้นไปถ่ายตั้งแต่ไปก็เช้านะ
อา
ไปพักกินก๋วยเตี๋ยวเช้าๆหน่อยหนึ่งปุ๊บ
ไปพักกินก๋วยเตี๋ยวก่อนเออละเอียดจริงนะมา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 เดี๋ยวมา
ประมาณสัก ก่อน
มามีเวลาเลยอ่ะ ก่อนออกจากบ้านทำอะไรก่อนฮะก่อนที่จะออกจากบ้านแล้ว
ไม่
อาบน้ำอาบน้ำ
ขับ เอออาบน้ำก่อน
จะ
วันนั้นไปรถเก๋งรถปิกอัพหรือรถมอไซค์ครับ
ไปรถตู้กับทีมงานนี่แหละ
อ๋อเป็นรถตู้กับทีมงานนะอา
โอ้ฝ่าจะได้ถ่ายก็
อืม
5 โมงเช้านะ
อืม
โอ้ไปถึง5
อืม
โมงกว่าฝนจะตกอีก
อืม
ก็ยังไม่เสร็จ
อืม
แต่ก็
ยังไม่ได้ถ่ายสิฝนจะตกยังไม่ได้ถ่าย
จาก5 โมงไปถึงจะ6
เออ
โมงแล้ว
เออเออจะเที่ยงแล้วจะเที่ยงแล้ว
5 โมงเช้า5 โมงเช้า
11 โมงเออ 11โมง
5 โมงเช้าเออคือ11 โมง
11 โมง
เออ
เช้าเออ11 โมง
11 โมงเช้าจะถึงเที่ยงแล้วเรายังไม่ได้ถ่ายเพราะฝนมันจะเออ
เพราะฝนมันจะตก
ใช่ไหมพี่
จาก 11 โมง
เออ
ถ่ายไปยัน5 โมงครึ่ง
เออ
ยังไม่เสร็จ
อืม
จาก
ฝนจะตกเลยทีนี้
เออเดี๋ยวนะขอแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวเราพูดงงงงตอบต้น
11 โมงถึง17 นาฬิกา
เออ
ถ่ายไปแล้วแต่ยังไม่เสร็จ
ใช
5 โมงเช้าถึง5โมงเย็นยังไม่เสร็จอา
่
ฝนมาเลย
อืม
โหมาแบบ
ทำไงอ่ะทีเนี้ย
อืม
นี่ถ้าก็เลยว่าโหถ้ามามันจะเสียเวลาก็เลยต้องเอาให้เสร็จก็เลยดีที่ฝนไม่ได้ตกหนักแต่ตกปอแปะปอแปะก็เลยก็ได้
อา
ก็ยังได้อยู่
บรรยากาศตอนนั้นไปเลย
อื มภาพมันก็เลยออกมาดูเหงาเศร้ากว่าเดิม
มีปุ๊บ <laughs> กลายเป็นนั่นไปเลยดีเลย
อืม
เพราะฉะนั้นต้องเข้าไปดูกันเยอะๆนะคะเพื่อที่เราจะได้แบบได้เห็น
ก็คือ
MV เมื่อไหร่ที่แตะ 1 ล้านวิวเมื่อไหร่เราจะได้เห็น
ครับ
MV แบบเป็นเส้นเรื่องเป็น story เลย
อืม
เนอะไม่ได้
ต้องบอกอย่างนี้พี่จ่อยเองเนี่ยช่วงนี้เราเห็นการทำงานหลากหลายรูปแบบมากขึ้น
อืม ครับ
ซิงเกิลก็โอเคมีทยอยปล่อยมาเรื่อยๆก่อนหน้านี้ก็ฝันที่รออันนั้นก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องราวของการให้กำลังใจสำหรับใครที่ต่อสู้ชีวิตจนมาเป็นเพลงนี้แต่นอกเหนือจากบทบาทของ
ครับ ใช่
อืม
การเป็นนักร้องเป็นศิลปิน
ครับ
<laughs> คิลิเกเดี๋ยวนี้คุณก็เล่น
ฮะ
comedy คุณก็มา
ฮะ
แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ย
อา
ขอพูดถึงเรื่องหนึ่งที่
เรื่องอะไรครับ
เรียกได้ว่าทุกคนให้ความสนใจกับเวทีเพชรตัดเพชรล่าสุด
อ๋อใช่
อ๋อ
ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยมันมีการเชือดเฉือนก่อนอื่นต้องถามว่าเป็นยังไงรู้สึกยังไงกับการกลับไปสู่เวทีของการแข่งขันแต่ทีเนี้ยมันเป็นการแข่งขันที่มีแต่แชมป์อะมีแต่คนเก่งๆ
ๆๆๆ อืม อืม
เอามาแข่งกัน
ที่ถูกคัดมาแล้วหรือพูดง่ายๆเนี่ยเพชรตัดเพชรเป็นยังไง
อืม
ใช่
บ้างกับการกลับมาบนเวทีนี้คะ
โอ้ถ้าพูดถึงการแข่งขันนี่
ครับ
เข้มข้นจริงๆอย่างที่น้อง
เนาะ
อืม
ดีเจนางฟ้าว่าแต่ละคนก็ตรงนั้นก็คือไม่มีใครยอมใคร
อืม
ต้องเอาเลือกให้ดีที่สุดแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่าอย่างน้อยอ่ะแฟนๆที่เขาได้เข้ามาติดตามอ่ะ
ครับ
เขาก็อ๋อ จำได้คนนี้
อืม
เหมือนกับว่าเราได้ออกทีวีได้อะไรเงี้ยอย่างน้องๆหรือว่าพี่จ่อยเนี่ยแฟนๆก็ได้กลับความจำได้กลับเข้ามาอีก
อา
ได้ดูแล้วก็ออกบ่อยๆปุ๊บเขาก็ จากตอนนี้สมมุติว่าแฟนคลับ5คนตอนนี้ก็เพิ่มเป็น20คนมันก็มีผล
ครับ อืม
ต่อด้วยก็ต้องขอบคุณรายการเพชรเพชรและอย่างหนึ่ง ที่ได้รายการนี้ได้ทำไปเนี่ยก็ทำเพื่อนักร้อง
อืม
ให้มีคนได้รู้จักและมีการ ออกทีวีและในการแข่งขัน อีกอย่างที่ดีที่สุดคือได้เงินรางวัลด้วย
มันเป็นเรื่องที่ดีพี่
<laughs> ดีที่สุด <laughs> ใช่
จริง คือต้องบอกอย่างนี้ เท่าที่พูดคุยมากับคนที่กลับไปบนเวทีเพชรตัดเพชรทุกคนเขาบอกเลยว่าพี่คือเบอร์หนึ่งพี่คือคน
ครับ อืม
อ
ที่น่ากลัวพี่คือ
ืม
อืมๆ
ผู้แข่งขันที่น่ากลัวที่สุดรู้สึกยังไงกับ
ใช่ใช่
ความรู้สึกที่เขารู้สึกกับพี่แบบเนี้ย
ใช่ จริงๆน้องๆก็ไม่อยากให้แข่งหรอกเขาบอกว่า
อ้าวทำไมอะ
ให้เป็นผู้ช่วยกรรมการอะไรเงี้ย
คือเพราะว่าเขากลัวเออ
<laughs> ให้หนีออกไป
เออ
คือเขากลัวพี่จ่อยเพราะพี่จ่อยร้องดีร้องเก่งเลยแบบเออพี่จ่อยไม่ต้องมาแข่งอย่างงี้เหรอ
ใช่เขาอาจจะคิดไปเอง
แหมก็อืมก็ใช่อะ
อาจน้องๆอาจจะคิดไปเองว่า
เออ
ด้วยว่าพี่จ่อยก็จะคิดไปเองหูยอะไรเงี้ยแต่มันไม่ใช่เลยบางครั้งในการต่อสู้เนี่ย
อืม
มันนิดเดียวมันก็พลาดกันได้มันไม่
จริง
อืม
เป็นไรเราสามารถที่จะแข่งได้
อืม
ค่ะ
มันไม่ได้ว่าเราจะชนะตลอด
อืมๆๆ
ก็บอกไม่เป็นไรก็สู้กันไปนี่แหละไม่เป็นไรแพ้ชนะไม่เป็นไร
อืม
ทุกคนก็คุยกันเรื่องเพลงมีความรักกันคุยกันเรื่องเพลงก็เลยกลายว่าไม่ได้คิดตรงนั้นกันไป
ไม่ได้กดดันไม่ได้อะไรกันอืมแล้วเป็นยังไงพี่
ก็เลย ใช่ แต่แล้วเขากลัวก็กลัวแค่คิดกันไป ก็กลัวกลัวกัน
อาน้องๆกลัวพี่แล้วส่วนตัวพี่ล่ะกลัวใครที่สุดในบรรดาที่มาแข่งด้วยกันในวันนั้น
โอ้ตอนนั้นก็คิดไปหมดแล้วว่าทุกคนมามีดีหมดมีดีกรีดีหมดเลยนะ
อืม
อืม
มันอะไรก็เกิดขึ้นได้คือก็พูดง่ายเราก็ไม่ได้ประมาทใครหลายคนหรือว่า
อืม
ไม่ได้ว่า <coughs> ทุกคนจะต้องด้อยกว่าเราไม่ใช่นะทุกคนมีดีหมดเลยคือก็
อืม
อืม
กลัวหมดเลยก็เก่งกันหมดทุกคน
อืม
ใช่ครับ
มันเป็นอีกความรู้สึกหรือเปล่าเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เราประกวดครั้งแรกอะเรามาในฐานะคนที่ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรจะเสียไม่มีความเป็นแชมป์แบกอยู่เอ
อ๋อใช่ <chuckles>
อมากลับ
อ๋อนี่ไหม
มาประกวดอีกทีทีเนี้ยมันเป็นความกดดันมีความกดดันเพิ่มขึ้นไหมพี่
มีโอ้โหมีมากน้องกอ ทุกคนเลยแม้กระทั่งน้องๆก่อนจะแข่งเนี่ย
อืม
เดินกันไปคนละมุมบ้าง
อืม
ไม่คุยกันบ้าง
อืม
แต่ว่ามันไม่ใช่อะไรหรอก มันเก่งไง
อืม
เนาะ
ใช่บางคนก็เพลงอะไรอะไม่บอก จะเป็นอย่างเงี้ย <chuckles> จะเป็นการอุบกัน
<laughs> เข้าใจมัน เวทีมันคือเวที
อา
ไม่มีการบอกเดี๋ยว
แข่งขัน
ๆๆๆๆๆ
จะรู้กันเดี๋ยวจะมาใส่กันเงี้ยเฮ้ยร้องเพลงอะไรไม่บอกปิดวัน
อืม
จะเป็นอย่างงี้ก็กลัวจะบอกเผยอะไรกัน
จนสุดท้ายเนี่ยพี่ก็คือคนที่เข้าไปเชือดเฉือนกับ คู่ต่อสู้ น้องพง
ใช่
น้องพงหรือพันนะ
ก็ น้องพันธุ์ครับ
น้องพัน
แล้วก็
ที่เข้าไปเชือดกัน
ที่ไป
ใช่
สุดท้ายท้ายสุด
แข่งกันสุดท้าย
ใช่ท้ายสุด
ถูกไหมคะ ทีเนี้ย เขาเคยพูดกับเราว่า
ว่า
เขาเลือกที่จะอยู่ทีมเดียวกับพี่
อ
อืม
เพราะถ้าเขาผ่านพี่ไปได้
า
อืม
เขาก็ไม่ต้องกลัวอะไรแล้ว
ไม่ได้กดดันแล้ว
อืม
นี่คือคำพูดของเขาเลยนะแต่ทีเนี้ยพอพี่ต้องมาเจอ
ใช่ๆก็
อืม
เชือดเฉือนกันในรอบตัดสินอะ
<chuckles>
ตอนนั้น <coughs> มันเป็นยังไงอะการเตรียมตัวคือเรารู้แหละบน
อืม
เขาเรียกอะไรนอกเวทีมันคือพี่น้องแต่
อา อา
ใช่
บนเวทีมันคือการแข่งขันมันก็ต้องเป็นการแข่งขัน
อืมบนเวทีมันต้องมีคนชนะ
<chuckles>
ใช่ค่ะ
เออ
ใช่ๆๆ
สำหรับพี่จ่อยจำความรู้สึกวันนั้นได้ไหมว่าเรากลัวคู่แอบกลัวคู่ต่อสู้บ้างไหม
ใช่มีเพราะว่า3คนเนี่ย มันจะต้องโดนออกคนหนึ่ง
อืม
เหลือ2คนวันนั้นก็จะมีน้องเป้คนหนึ่ง
อืม
อืม
แล้วก็น้องพันธุ์แล้วก็พี่จ่อย ซึ่งเพลงแต่ละเพลงที่เขาเลือกมาเนี่ยจ่อยฟังดูแล้วว่า สู้น้องๆไม่ได้
เราขึ้นเป็นคนที่เท่าไรพี่
ใช่ขึ้นเป็นคนสุดท้าย
อืมก็เลยเราก็จะได้รับฟังว่าสองคนนั้นเขาร้องเป็นยังไง
ใช่ ใช่ร้องดีมากแล้วเพลงที่เลือกมานี่โอ้โฮแล้วเป็นเพลงที่พี่จ่อยชอบด้วยอย่างน้องเป้ร้อง
เออ อืม
อืม
ของ อ่า บอยพนมไพรเนี่ย
อืม
อืม
ขุนช้างห้างรัก
อืม
ซึ่งเป็นเพลงที่โอ้โฮชอบมากแล้วน้องเป้ร้องได้โอ้โฮแบบ <tsk> ฟังแล้วน้ำตาจะไหลเลยนะ
อืม
ชอบมากอารมณ์เพลงอะไรชอบมากส่วนน้องพันธุ์ก็ร้องเพลง เผยใจรักโอ้โฮได้ดีมาก
อืม
300เต็ม
อืม
น้องเป้ 298
300 เต็มเออเออ
ใช่ไหม ซึ่งพี่จ่อยคนสุดท้ายก็มีความรู้สึกว่า
เออ
โอเคก็เลยรู้สึกว่า ช่างมัน
เออช่างมันก็
ก็ไม่มีแต่เวลาร้องนั้นก็แฝงไปแขว่งมาเพี้ยนไปเพี้ยนมา
เออคือด้วยความตื่นเต้นอะนะแล้วมันก็กดดันด้วย
ใช่มันก็แบบ ก็เลยกดดันด้วยอะไรก็เลย ตามนั้นไป
อืม
297
อืม
ครับก็หลุดไป
ไปพลาดตรงไหน
มันก็หลายอย่าง
คือใน
กำลังคิดว่าการที่เราเป็นคนร้องคนสุดท้ายแปลว่าไม่ดีสิเนาะเพราะมันเหมือนเราไปฟังคนอื่นแล้วเรามากดดันตัวเองปะ
เออ อืม ใช่ ใช่
มันก็ได้ถ้าเรามี
มันเกี่ยวไหมคะ
และยิ่งรู้คะแนนด้วยเนาะ
เกี่ยวไหม
มันก็ถ้าเรามีความมั่นใจมันก็
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
อืม
เรามีความมั่นใจสักอย่างนะแต่เราได้300เราก็อยู่ต่อ
อืม
อืม
ใช่ไหมมันไปได้ต่อได้
อืม อืม
อืม
หรือไม่อาจจะได้298ก็อาจจะไปร้องสดกับน้องเป้
อืม อืม
ก็ต้องเอาคนใดคนหนึ่ง
อืม
ขึ้นไป
อืม
อืม
มันก็ถ้าเรามีความมั่นใจมันก็ไปต่อได้ไม่เป็นไรแต่วันนั้นเนี่ย วันนั้นมันก็บอกไม่ถูกนะ มันสับสนมันกังวลมันอะไรมันออกไปหมดเลย
อืม
ออกด้วยน้ำเสียงออกด้วย ความรู้สึกหลายๆอย่างที่เรา จริงๆมันก็ไม่น่าที่เราจะต้องมา
มาเครียดอะไรขนาดนั้น
คิดมากเลยใช่
<chuckles>
มันก็ไม่ย้อนมาให้เราได้ทดสอบใหม่เพราะมันผ่านไปแล้ว
เพราะมันเป็นอารมณ์ที่ทั้งภาพในสตูบรรยากาศในสตูอะไรทุกอย่างมัน
<laughs> ใช่ คนไม่มีดูเลย
เออ
อืม
ช่วงโควิดก็ไม่มีใครมาดูมาอะไรเงี้ยและอย่างเพลงนี้ที่พี่จ่อยเอาเลือกมาร้องเนี่ย
อืม
มันเป็นเพลงที่ค่อนข้างจะ มีแฟนคลับคอมเมนต์มาโอ้โหแบบกระจายเลยว่าเพลงเยอะแยะ พูดหยาบๆนะเพลงต้องเยอะต้องแยะไอ้ห่าเอ้ยมึงเอาเพลงอะไรมาร้องวะ
อืม เออๆๆๆ
เออ
มึงไม่มีเพลงจะร้องอะเอาเพลงนี้มาร้องคือเป็นเพลงที่โอ้โห
เออ
เราทำไม่ได้เหมือนพี่เป้านะ
อืม
เราไม่ใช่เป็นระดับนั้นที่จะร้องแบบนักเพลงคนจนเนี่ย
อืม
ร้องไม่ได้ร้อง ไม่ดีเลยอะเราวันนั้นก็สมควร
คือมันดีในระดับพี่แต่คนคาดหวังว่าจะต้องดีในระดับ
ดีกว่านี้ใช่
พี่เป้าก็เลยเหมือนกับว่าก็เลยหลายๆคนก็เลยแบบว่าเฮ้ยทำไมพี่จ่อยเลือกเพลงนี้ทำไมไม่เลือกเพลงอื่น
<chuckles> ใช่ ทำไมร้อง แบบนี้คือว่า ทุกคนผิดหวังหมดเลยโอ้โหร้องแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
โดนเข้ามาในเฟซเยอะมากครับ
เพราะความคาดหวังไงพี่เพราะพี่เป็นพี่คือความคาดหวังทุกคนจะต้องแบบ
<chuckles> ใช่ใช่
อะจ่อยนะแล้วเลือกเพลงมันจะต้องแบบว่าเข้ากับร่องเสียงตัวเองอะไรทุกอย่าง
ใช่ หรือไม่ก็ไปตก อีกสักรอบหนึ่งก็ยังดีไอ้นี่มันก็ทุกคนเข้ามาว่าทำมันไวไปอะไรเงี้ยแต่มันใช่ทุกคนอาจจะไปสักหน่อยก็ได้ไหมอะไรเงี้ยมันก็ยังนี่มันคือมันก็เลยอาจจะเป็นที่คอมเมนต์
อืม อา ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็มีอีกเดี๋ยวแข่ง
แฟนๆคอมเมนต์มาใช่
แต่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเวทีนี้ทำให้แฟนคลับ
เออ อืม
เข้ามาใช่ใช่
กลับมาเหนียวแน่นมากขึ้นแล้วก็เ
อืม
<chuckles>
หมือนแฟนคลับของหลายๆคนมารวมกลุ่มกัน
อืม
แล้วก็ทำให้แบบเราได้เห็นความสามารถของแต่ละคนแต่ละซีซั่นมา
ครับ ครับ
อืม
เจอกันได้แบบ
เจอกัน
ชัดเจนขึ้นมาประจวบเหมาะกับที่เราได้ออกซิงเกิลด้วยกับกระแสของรายการด้วย
อืม อืม อืม
ใช่
นอกจากนั้นยังมีงานที่ตามมาอีก
<coughs> อะไรครับ
คุณไปเล่นลิเกเนี่ยอันเนี้ยที่จ่อยไปเล่นลิเกเนี่ยต้องถามก่อนว่าโดยส่วนตัวก่อนหน้านี้คือเคยได้ชิมงานเกี่ยวกับลิเกบ้างไหมคะ?
อืม
โอ้